ดีฮะ อยู่กันในเกม SD Gundam G Generation Eternal นะ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ tier list ในการ re ไอ ดี แล้วก็เลือกตัวละครนะครับ tier list อันเนี้ยผมยังหาแบบที่มันเป็น tier ให้จัดเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ของญี่ปุ่น เว็บที่ผมรู้สึกว่ามันดูโอเคที่สุดนะ อันนี้ผมเล่นมาจน rank ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ แล้วก็จริงๆมันมันจบ Eternal ได้แล้วแหละ แต่ว่าผมต้องปั้นตัวก่อน แล้วก็ตอนนี้ผมยังติดฟาร์มอีเวนต์อยู่ ผมอยากเก็บอีเวนต์ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาไล่เก็บ story คือผม re ไอ ดี ลองครบทุกตัวแล้วในเกมนะ ตอนนี้ผมมาจบที่ ไอ ดี นี้ ผมเล่นตัวอวยดีกว่า เล่นตัว meta เพราะว่าเกมมันเป็นเกมวางแผนกลยุทธ์ มันไม่ใช่เกมที่แบบมีแต่ตัว meta แล้วจะเล่นผ่านได้ทุกด่านนะครับ ลิงก์ tier list ที่ผมจะใช้จะเป็นของแอปมีเดียนะครับ ถ้าใครอยากจะ search ชื่อเกมเดี๋ยวผมจะเอาฟอนต์ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแปะไว้ด้านล่างใน description คลิป เอาลิงก์ตรงเนี้ยไป search ใน Google นะ เนื่องจากผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปไม่ได้ โอเค อันเนี้ย tier ฝั่งเนี้ยจะเป็น tier เริ่มต้นในการ re ไอ ดี ฝั่งนี้จะเป็นระยะยาวในการเล่น late game นะครับ เกมนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าตัวละครเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสาม สาม role ก็คือ tank damage แล้วก็ support support เนี่ยมันจะดีตรงที่นักบินเราสามารถเอาไปใส่กับตัว damage เพื่อช่วยทำ damage ได้ด้วย แต่หุ่นหุ่นที่มากับ support อ่ะมันจะมี debuff นะครับ debuff ที่ดีที่สุดที่จะเลือกใช้ก็คือ debuff ที่มันเป็นที่ผมแนะนำอ่ะจะเป็น debuff deep down สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ deep down สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะให้หาหุ่นที่มี debuff debuff deep down สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นได้ใช้มากในช่วง late game ถ้าเจอมอนถึกๆนะครับหุ่น ยู อาร์ เนี่ยเปิดครั้งแรกจะได้คนขับด้วยนะครับ tier list เนี่ยมันจะจัดจาก tier list ญี่ปุ่นเนี่ยเขาอาจจะจัดจากความเก่งของหุ่นเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องคนขับ เดี๋ยวคนขับผมจะพูดอีกรอบ ในการ re ไอ ดี เริ่มต้นอ่ะควรจะมีอย่างน้อยอย่างละ role หรือว่ารีตัวที่อวยแบบขัดสามไปเลย ตัวที่น่าจะรีขัดสามได้ จะมี Strike Freedom แล้วก็ซาซาบิสองตัวเนี้ยมันเก่ง แต่ว่าซาซาบิเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะตัวหุ่นมันไม่ได้ยืดหยุ่นระดับที่ว่าจะเอาไปลงได้ในทุกสถานการณ์ มันจะลงในสภาพอากาศแบบลอยฟ้าไม่ได้นะครับ เอ็กเซียเนี่ยตัวเนี้ยมันเก่งต้นเกม แต่ว่า late game มามัน damage มันไม่จัด เราต้องพูดกันตามสมรรถภาพของหุ่น ถ้าอวยถ้าชอบมันเล่นได้ทุกตัว แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเอาเรื่องประโยชน์ในการใช้งานในช่วง late game เราจะต้องมองหาประโยชน์ที่แบบสุดในแต่ละด้านของหุ่นตัวนั้นมาใช้งานนะ เพราะเงื่อนไขด่านแต่ละด่านไม่เหมือนกัน แล้วตัวเซอร์บีเนี่ยตัวเนี้ยจะดีตรงที่คนขับอะถ้ามันมีลด energy ที่ใช้เพิ่มระยะยิง ตัวนี้คนขับค่อนข้างดีมากๆ สามารถเอาไปกับหุ่นตัวอื่นได้ด้วย นิวเนี่ยก็คนขับเก่งหุ่นก็เก่ง แต่ว่ามันไม่ค่อยเด่นช่วงต้นเกม มันจะไปเด่นช่วง late game นะครับ แล้วก็ Aerial Aerial เนี่ย Aerial เป็น debuff ที่ดีมากๆ แต่คนขับไม่ค่อยยืดหยุ่นใช้กับหุ่นได้ไม่เยอะ คนขับมันล็อกของภาค Witch from Mercury ซึ่งหุ่นมันมีไม่ได้เยอะเท่ากับจักรวาล ยู ซี นะ แล้วก็ตัวละครตัวเนี้ย ใช้ช่วย sup damage ได้ดี แล้วก็เป็น sup ที่ damage แรงมากๆฟินิกฟินิกเนี่ยตัวนี้หุ่นค่อนข้างไปได้ครอบคลุม แต่ว่า debuff ไม่ค่อยครอบคลุมเท่าไหร่ แต่ถามว่าดีไหมดี เพราะมันมี debuff ทั้ง damage physical แล้วก็ debuff damage beam แต่มันใช้ได้ดีนะ นักบินก็มี skill support ที่ค่อนข้างดี แต่จะเด่นที่หุ่นมากกว่าตัวฟินิกคอสโบนคอสโบน เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ย ตัวนี้เป็นตัว damage ที่จัดมากๆ แต่ว่าระยะตีค่อนข้างแคบ สมรรถนะหุ่นก็เลยดูไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนักบินอ่ะเป็นตัว buff อัตราคีตัวเดียวนะตอนนี้ ตัวนักบินค่อนข้างดีนะครับสไตสไตเกอร์เนี่ยตัวเนี้ย damage จัดมาก แต่นักบินไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ แต่ว่ามันใช้แบกในช่วง Eternal Road Expert ได้นะใน Eternal Road ของ ยู ซี Unicorn Unicorn ตัวเนี้ยสมรรถนะหุ่นดีมากๆ คือหุ่นมันเก่งเลยแหละ แต่นักบินค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เรื่องนะครับ ของยูนิคอร์นร่างนี้ต้องรอร่าง Awake นักบินน่าจะเก่งกว่านี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีในการเล่นถ้า อวยยูนิคอร์น แต่ว่าถ้าจะเล่นยูนิคอร์นจริงๆอ่ะผมแนะนำว่าให้เอาชามาขับ ชาขับยูนิคอร์นแล้วเก่งกว่า เพราะว่า ไอ ดี ที่ผมเล่นก็เป็น ไอ ดี ยูนิคอร์นนะ ผมชอบยูนิคอร์น อี แซด แปด อี แซด แปด เนี่ยตัวนี้ damage แรงมากแต่ระยะตีค่อนข้างแคบ แล้วก็ตัวหุ่นสมรรถนะมันไม่ได้ไปได้กับทุกสภาพอากาศ คนขับคนขับค่อนข้างเก่งนะของ อี แซด แปด เนี่ยเอาไปขับหุ่นของสหพันธ์ได้หลายตัว แล้วก็ Strike Freedom ตัวเนี้ย หุ่นค่อนข้างเก่ง แต่คนขับอ่ะผมมองว่าอยู่ในระดับกลาง คือเก่งไหมมันเก่ง แต่ว่า track คนขับอ่ะค่อนข้างจำกัดไปหน่อย แล้วก็ตัวหุ่นอ่ะสมรรถนะสูงมากนะครับ ตัวนี้ดีมากๆ แนะนำให้เปิดเลย Strike Freedom ใครเริ่มเล่นตอนเนี้ยรีหา เอส เอฟ ให้ได้เยอะ รีหา Strike Freedom ขัดสามก็ได้ มันจะช่วยให้เล่นง่ายช่วงต้นเกม คือเริ่มมาตัวขัดสามมันจะแบกทีมไม่ดีกว่าการมีตัวเยอะนะครับ แต่ว่าถ้า late game ไปแล้วเน้นตัวเยอะดีกว่า ถ้าจะเล่นเกมนี้ระยะยาวแนะนำให้มีตัวเยอะ ก็ต้องเลือกระหว่างว่ามีตัวเยอะต้นเกมเล่นยาก แต่เล่นง่ายช่วง late game กับ มีตัวขัดสามตัวเดียวมันจะเล่นง่ายช่วงต้นเกม แต่จะไปยากช่วง late game อันนี้ก็ต้องเลือกเอานะครับ แล้วก็เอ็กเซียเนี่ยมันไปได้ทุกสภาพอากาศก็จริงแต่ damage ไม่จัด แล้วก็ ตัวหุ่นมันค่อนข้างจะอยู่ในระดับกลางอ่ะ ไม่ไม่ถึงกับสูงอ่ะ Freedom ก็เหมือนกัน Freedom ตัวนี้ก็ มันไม่มี debuff ดีๆเลย อันนี้ผมเช็คแล้ว มันเป็น support ที่ไปทาง damage ซึ่งตัว support อ่ะมันไม่มีทางที่ damage จะสูงได้เท่ากับตัว damage นะครับ ตัวหุ่นยนต์ บาบาทอสตัวนี้ค่อนข้างเก่งเป็นแท้งที่ดีมากๆอยู่ในระดับเดียวกับตัวจัสติสใหม่เลย คนขับก็ค่อนข้างดีแต่ว่าคนขับมันไปได้ไม่ไม่ครบทุก track อ่ะ Freedom ตัวเนี้ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือคนขับดีเพราะเป็นคีระที่อยู่ใน สถานะ support สามารถเอาไปใส่หุ่นแทงไอ้หุ่น damage แล้วก็ช่วยทำ damage เพิ่มได้นะจริงๆ Freedom เนี่ยผมอยากให้อยู่สูงกว่าตัวตัวเอ็กเซียรีซิลเนี่ยรีซิลตัวนี้ผม ผมรู้สึกว่ามันเป็น support ที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ไม่จำเป็นต้องหาก็ได้แต่ว่าหุ่นค่อนข้างสวยนาราทีฟนาราทีฟมีคนขับดีมากคนขับเป็นแท้งที่ดีมากๆแต่ว่าตัวหุ่นสเปคสเปคมันเล่นได้แค่ในอวกาศแต่ตัวเนี้ยถือว่าเป็นแท้งที่ดีมากๆนะครับ ถ้าเปิดได้มาคนขับมันเก่ง มันเป็นคนขับของสหพันธ์แล้วก็ เป็นแท้งที่ดีมันได้ใช้ late game อะตัวแท้งอะ late game มันได้ใช้แน่ๆอัสลันอัสลันนี่ก็เป็นแท้งที่ดีของภาคซีดนะครับขับหุ่นภาคซีดได้เยอะแล้วตัวจัสตินเนี่ยมันเป็นแท้งที่ damage แรงเหมือนกันเหมือนกับบาบาทอสเลยอะเป็นแท้งที่ใช้ได้ดีทั้งสองตัวเลย แต่จะคนละ tag ของจัสตินเนี่ยจะเป็น tag one shot บาบาทอสเนี่ยเป็น tag tag Lightning Flash ปูปูเนี่ยค่อนข้างจะปานกลางเป็นตัวแบบ basic เลยอันนี้ผมเล่นอยู่ แต่ผมชอบนะผมชอบปูเออผมก็เลยเล่นได้แต่ ถามว่าเด่นไหมมันก็ไม่เด่นมากตรงนี้ เอส เอส อาร์ เหมือนจะขาดตัวละครไปค่อนข้างเยอะอยู่ จะเน้นเป็น เอ เอส อาร์ ที่ฟาร์มจากด่านได้มันจะไม่มี Rising Freedom อ่ะ ถ้า Rising Freedom มีอ่ะผมอยากจะให้อยู่ตรง ที เอส เพราะมันเป็น ตัว support ที่มี Deep Down สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลสกันดั้มเนี่ยถ้าใครมาดูคลิปตอนที่ผมลงเนี่ยน่าจะไม่ทันแล้วตัวนี้เป็นตัวแจกกิจกรรม ส่วน อ่า เอ็ก เอส เนี่ยตัวนี้เป็น damage เอส อาร์ ที่ดีมากๆนะ แล้วก็ตัว จี พี จี พี ศูนย์หนึ่ง ของภาควิงตัวนี้ก็ damage ดี แต่ก็เป็น choice ทางเลือก ยังไงคนรีดีก็รีหาตัว damage กันอยู่แล้วอะ ตัวนี้ผมก็เลยมองว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แต่ถ้าชอบก็ปั้นเล่นได้นะครับ คือเกมเนี้ยตัวละครหุ่นมันค่อนข้างเยอะ นับบินก็เยอะ มันสามารถ adapt ทีมได้หลายแบบมากฮาโร่จริงๆผมอยากดึงขึ้น tier S นะมันเป็นแท้งที่ แท้งจ๋าเลยอะ ใช้ได้ค่อนข้างดีตัวต้นแบบ จี พี ศูนย์ จี พี ศูนย์ เนี่ยก็ตัวนี้ก็เก่งเป็นแท้งที่เก่งมากผมเอามาใช้อะ Rising Freedom นี่ก็ดีสองตัวเนี้ยค่อนข้างดี แต่ว่า tier มันค่อนข้างต่ำเลสกันดั้มเนี่ย damage ก็จัดนะครับ อันนี้ก็เล่นได้ก็จะประมาณนี้ตัว เอ เอส อาร์ คือตัว เอ เอส อาร์ มันจะเล่นตาม role เป็นหลักแต่ตัวเด่นๆก็จะมีสองตัวนี้แล้วก็ ฮาโร่ฮาโร่นี่ก็เด่น กันดั้มของภาค จี ควักนี่ก็เด่น แล้วก็ Rising เนี่ยก็เก่ง จี พี นี่ก็ดี เลสกันดั้มนี่ก็โอเคนอกนั้นก็ สามารถปั้นมาลองเล่นได้นะครับมันมันไม่ได้แย่ดูดูที่ระยะยิงของหุ่นแล้วก็ skill damage ของหุ่น pilot ของเกมเนี่ย ตอนนี้ pilot ที่ผมมองว่าดีที่สุดนะจะมีอามูโร่กับชา สองตัวนี้ stat ค่อนข้างดีแล้วก็ skill ค่อนข้างดี เป็นตัวละครที่ขับหุ่นในภาค ยู ซี ด้วยมันขับหุ่นได้ยืดหยุ่น นะครับ อย่างคีราก็ก็ยังให้อยู่ตรง top เลยเพราะว่า ตัวนี้มันเป็น support ที่อาบิค่อนข้างจะดีแล้ว มันแคทมันขับได้หลายตัว ขับหุ่นได้เยอะ Pilot อ่ะยิ่งถ้า CAD ขับหุ่นได้เยอะมันจะยิ่งเก่ง Pilot อะถ้ายิ่ง CAD มันขับหุ่นได้เยอะมันจะยิ่งใช้ได้ยืดหยุ่นนะครับในอนาคตก็จะได้ใช้อีกหลักๆ Pilot อะผมแนะนำว่าให้มีอามูโรกับชาร่าง ยู อาร์ นะสองตัวเนี้ยค่อนข้างเก่งมาก มันไปกับแขนหุ่นได้หลายตัว ส่วนตัวนอกภาคเนี่ย อันนี้ มันเก่งมากๆใน role ของมันแต่ว่า ความยืดหยุ่นในการเอาไปใช้ขับหุ่นอ่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมอยากเอาโยนัสขึ้น tier สามเมตรนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันไปได้กับหุ่นแท้งหลายตัวเลยเป็นนักบินแท้งที่น่าจะดีที่สุดแล้วนะตอนนี้มาชูกับตัวละครภาคจีควักเนี่ยจริงๆถ้าผมจัด tier เองอ่ะผมอยากจะดึงลงข้างล่าง เพราะว่าสองคนเนี้ย ค่อนข้าง fix หุ่นในการขับ บานาเนี่ยก็ควรจะอยู่ tier S เอาจริงๆมันไม่ค่อยเก่ง stat ก็ไม่ค่อยดีด้วย stat awake ค่อนข้างต่ำ เรื่อง stat awake เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้นะครับเดี๋ยวขอรวบรวบรวมข้อมูลก่อน ส่วนเรื่องยานเนี่ยอันนี้ความเห็นผมอาจจะไม่เหมือนคนใน กลุ่ม Facebook หรือว่าคอมมูไทยเท่าไหร่นะครับ คือเกม G Generation Eternal เนี่ยมันไม่ได้เหมือน จี เจ ในใน ในแพลตฟอร์ม Arcade ที่ยานมันลงสนามมาบู๊กับเราได้ มันบวกแค่ stat กับ Gen Energy หรือว่า Gen เอช พี เพราะฉะนั้นเรื่องยานเนี่ยผมอยากจะให้รีตอนที่แบบมันมียาน tag ครอบคลุมกว่าตอนนี้ เพราะตอนนี้ยาน tag ที่ติด tier สามเมตรเนี่ยมันเป็น tag one shot ซึ่งตัวละครที่อยู่ใน tag one shot มันมีน้อยนะ แล้วก็ผมว่า tag อะ ถ้าจะใช้อะใช้เป็น tag ที่ครอบคลุมแบบ ยู ซี หรือ Alternative ดีกว่า มันจัดทีมได้ยืดหยุ่นกว่า คือรายละเอียดปลีกย่อยของเกมนี้ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเพิ่มให้ แต่เรื่องยานเนี่ยผมมองว่ามันไม่จำเป็นต้องซีเรียสนะครับเพราะผมรีไอดีที่แบบยานแน่นๆอะไรเงี้ยมาแล้ว มัน เราซีเรียสเรื่องหุ่นกับเรื่อง คนขับดีกว่า ตอนนี้ออกง่ายกว่าด้วยแล้วก็ มันเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ยานน่ะ tag มันยังไม่ครอบคลุมที่จะใช้ในระยะยาว ในอนาคตเดี๋ยวก็ต้องมานั่งเปลี่ยนอีก ต่อให้ stat บวก stat เปอร์เซ็นต์มันจะสูงอ่ะแต่ถ้าหุ่นมันรับ tag ไม่ได้ก็เท่านั้นนะครับแล้วก็เว็บเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ดูเรื่อง Data Skill ต่างๆได้ Search sdgundam Generation Eternal Unit List แล้วก็ต่อด้วย Database ใน Google มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับเว็บหน้าเว็บอันนี้ จะเป็นวิกิไว้จิ้มเข้าดูข้อมูลหุ่นแล้วก็ดูหุ่นว่าอยู่ในสภาพอากาศแบบไหนได้ แล้วก็ดู character ในเว็บเนี่ยมันมันมี มันมีภาพหลุด character สองตัวที่เป็นเป็น ยู อาร์ ผมรออยู่เป็นคามิวกับคนขับดีโอ อันนี้น่าจะเป็น ยู อาร์ ในอนาคตนะ แต่แนะนำให้มาดู skill กับ stat ใน ในเว็บนี้นะครับ ข้อมูลเขาค่อนข้างจะดีแล้วก็เราสามารถดู tag ได้ด้วยอย่างอันเนี้ย เราสามารถเช็คได้ว่า tag ยานอันไหนมันใช้กับอะไรได้บ้าง Chart of Nail เนี่ยเราก็จะดูหุ่นที่อยู่ใน tag ได้ด้วย tier list เดี๋ยวผมจะพยายามทำทุกเดือนแล้วก็ คลิปแนะนำข้อมูลอื่นๆเดี๋ยวผมจะรวบรวมแล้วก็ทำ ช่องผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อยแต่ว่าจะพยายามทำให้ข้อมูลมัน มีที่อ้างอิงเยอะๆไว้ให้ใช้ตัดสินใจในการ รี ไอ ดี หรือเล่นนะครับ